OPPO Find X สาม อาจเป็นโทรศัพท์มือถือที่แรงที่สุด หลังจากที่มีคะแนนหลุดมา AnTuTu ทะลุไปถึง เจ็ดจุดเจ็ด แสน คาดว่าเป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด หน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ เจ้าของ Mi สิบเอ็ด ห้า จี บางรายพบปัญหาเครื่องรีบูทไม่หยุดระหว่างการชาร์จแบตเตอรี่ ด้วยเทคโนโลยีใหม่การชาร์จที่ หกสิบห้า วัตต์ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือเรือธงในอนาคตของ Oppo และปัญหาของตัว Mi สิบเอ็ด ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับเรียกได้ว่าดูเดือดตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับหลังจากที่มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาจากโทรศัพท์มือถือ Oppo ที่ได้เอาไปทดสอบนะครับคาดว่ารุ่นนั้นเนี่ยจะเป็น OPPO Find X ที่น่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าตัว Find X เนี่ยจะขึ้นแท่นเป็นโทรศัพท์มือถือที่แรงที่สุดในโลกนะตอนนี้แล้ว ไม่นานมานี้ครับมีการเปิดเผยผลทดสอบ AnTuTu สมาร์ทโฟน Oppo รุ่นใหม่ภายใต้รหัส Oppo พี อี อี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ โดยที่สื่อต่างประเทศเชื่อกันว่าจะเป็น OPPO Find X สาม ซึ่งพบว่าทำคะแนนไปได้สูงถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนเลย ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากกว่าสมาร์ทโฟนเรือธงในปัจจุบันอย่าง Xiaomi Mi สิบเอ็ด ที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด ตัวใหม่ ทำคะแนนไปได้เพียงแค่ เจ็ดแสนแปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คะแนนเท่านั้น และยังมากกว่า Huawei Mate สี่สิบ Pro ที่ใช้ชิปเซ็ต Kirin เก้าพัน ที่ทำคะแนนไปได้ เจ็ดแสนสองพันแปดร้อยสิบเก้า คะแนนอีกด้วย ซึ่งหากข้อมูลดังกล่าวเป็นจริง ถือว่า OPPO Find X สาม เป็นโทรศัพท์มือถือที่แรงที่สุดในโลกโดยปริยายเลยสำหรับสเปคของ OPPO Find X สาม จากรายงานเบื้องต้นคาดว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด สามพันสองร้อยสิบหกคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล มีค่า refresh rate สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับรองรับการแสดงสีสันสูงสุดถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ด้านของการถ่ายภาพคาดว่าจะมาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน สี่ ตัว มีเลนส์วายเข้ามาด้วยเป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก แล้วก็จะมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide Telephoto สิบสาม ล้านพิกเซล การซูม Optical Zoom สอง เท่า Macro ความละเอียด สาม ล้านพิกเซล และซูมได้ถึง ยี่สิบห้า เท่า เพื่อการถ่ายระยะใกล้แบบชัดเจนมากขึ้น โดยประสิทธิภาพการทำงานมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วย สามสิบ วัตต์ VOOC Air Wireless โดยจะมีให้เลือก สอง เฉดสีได้แก่สีน้ำเงินแล้วก็สีดำ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทาง Oppo เอาไว้มีข้อมูลเพิ่มเติมเรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึง Xiaomi Mi สิบเอ็ด ห้าจี สมาร์ทโฟนเรือธงที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด ในชิปเซ็ตรุ่นใหม่ตัวนี้ ล่าสุดนะครับผู้ใช้งานประเทศจีนได้เจอปัญหาซะแล้ว เพราะมีผู้ใช้งานบางคนมีอาการแปลกๆ หรือประหลาดนะครับทำให้ตัวเครื่องรีบูตเองไปเรื่อยๆ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่ด้วยหัวชาร์จตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า GaN Charger หกสิบห้า วัตต์ ที่ Xiaomi วางจำหน่ายไปไม่กี่เดือนก่อน จากการที่ Xiaomi เปลี่ยนนโยบายการแถมหัวชาร์จในกล่องของ Mi สิบเอ็ด ห้าจี โดยให้ลูกค้าเลือกที่จะรับหัวชาร์จไหม หรือว่าไม่รับก็ได้เพื่อลดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้เอาหัวชาร์จอีกอันนึงที่ชื่อว่า GaN Charger หกสิบห้า วัตต์นำมาใช้บน Mi สิบเอ็ด ห้าจี ก็กลับพบปัญหาขนาดการชาร์จที่ทำให้ตัวเครื่องรีสตาร์ทตัวเองเรื่อยๆ จนไม่สามารถใช้งานได้ระหว่างนั้นนะครับ ล่าสุดผู้อำนวยการฝ่ายซอฟต์แวร์ของโทรศัพท์มือถือ Xiaomi ได้ทราบปัญหาดังกล่าวแล้ว โดยคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่ Mi สิบเอ็ด ห้าจี ยังไม่รองรับการใช้งานคู่กับ GaN Charger หกสิบห้า วัตต์ รุ่นวางขายที่ขายไปก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทีมซอฟต์แวร์ก็เตรียมที่จะอัปเกรดเพื่อแก้ในเรื่องของปัญหา โอ ที เอ นะครับ แต่ยังไม่มีกำหนดการออกมาว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ และนี่ไม่ใช่ปัญหาครั้งแรกเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ในด้านนี้ของ Xiaomi นะครับ เพราะเคยพบปัญหาเรื่องช่องโหว่ความปลอดภัยของหัวชาร์จรุ่นนี้แล้วด้วย ที่อาจจะทำให้แฮกเกอร์เข้ามาเจาะและควบคุมการใช้งานในเรื่องของไฟฟ้าของโทรศัพท์มือถือให้มีความเสียหายหรือหยุดขายได้ชั่วคราวได้ด้วยครับ คาดการณ์ว่าการอัปเดตเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวจะถูกปล่อยออกมาให้อัปเกรดในช่วงการเปิดตัว Mi สิบเอ็ด ห้าจี แบบ global ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่นะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็นิวเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย